กลับมาแล้วครับอ๋อหิวจังเลยมีอะไรทานไหมเนี่ย
มีเต็มตู้กับข้าวเลยไปดูนู่น
ครับแล้วหมามีดูอะไรอยู่ครับเนี่ย
เป็นสินค้าตัวใหม่ของร้านเราค่ะซอสผัดกะเพราเผาเผา
ฮะมันมีของหมามีด้วยเหรอเนี่ย
มีของป้าวันสูตรพริกแห้งด้วยนะ
อืมแล้วมันเป็นยังไงเนี่ย
เขาบอกใช้ดีมากแล้วก็ง่ายมากเลยนะคะป๊าป๊าแค่น้ำเปล่าหนึ่งกระบวยนะคะแล้วก็หมูหรือไก่ที่เราจะผัดกะเพราเราก็รวนให้หมูสุกเสร็จแล้วก็ใส่น้ำซอสนะคะหนึ่งช้อนแล้วก็ใบกะเพราแค่นี้เองค่ะก็เป็นผัดกะเพราแล้ว
อืม โอ้ยเยี่ยมเลยครับแบบนี้ให้ป๊าทานหน่อยเร็ว
ป๊าป๊านั่นแหละไปทดลองเลยค่ะเสาร์อาทิตย์นี้หมามีจะไม่อยู่
เอ้าแล้วทำไมมาเทงานให้กันแบบนี้เนี่ย
เอาเป็นว่าฝากแม่ๆติดตาม Facebook ครูเมย์เบบี้โฮมด้วยนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยค่ะ แล้วรอดูนะคะว่าป๊าจะทดลองแล้วเป็นยังไงสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
เมนูผัดกะเพราด้วยซอสผัดกะเพราของป้าวันนะครับ ไม่ยากนะครับใครๆทำได้เหมาะกับผู้ที่รักสุขภาพเป็นอย่างมากนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เทน้ำใส่ไปประมาณ1กระบวยนะครับ ไม่ต้องมากครับ1กระบวยเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็รอจนน้ำเดือดนะครับ ระหว่างที่รอนะครับเราจะทำการเด็ดใบกะเพรานะครับ ตอนนี้เราก็ได้เด็ดใบกะเพราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และน้ำก็เริ่มเดือดพอดีนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการใส่ไก่บดที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับในน้ำที่เดือดครับ อ่าฮะ นะครับ การใส่นะครับเพื่อทำการรวนนะครับให้ไก่นั้นสุกนะครับเอาละฮะ เดี๋ยวรอสักนิดนะครับรอให้ไก่สุกสักนิดนะครับ ตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับโอ้อากาศก็ช่างเป็นใจเหลือเกินครับเนี่ย น่าจะศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเนี่ยดูจากบรรยากาศแล้วนะครับ เอาละครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการใส่ ซอสผัดกะเพราป้าวันนะครับ สำหรับผู้ที่ชอบรสจัดนะครับก็1ช้อนนะครับ ถ้า ทานเผ็ดไม่ค่อยได้ก็ครึ่งช้อนก็ได้ครับ เพราะจะเข้มข้นทำจากพริกแห้งนะครับเอาละครับตอนนี้พร้อมแล้วครับใส่เลยนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับโอเคครับ โอเคครับอ่าฮะ ปิดฝาก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการ คั่วครับให้เข้ากันครับ ตอนนี้ก็เริ่มมานะครับทั้งสีทั้งกลิ่นเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ค่อนข้างจะดุเดือดมากนะครับสีนะครับ หอมเครื่องเทศในซอสผัดกะเพรามากเลยล่ะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ทำการคั่วจนเกือบจะแห้งแล้วนะครับสีสันดุเดือดมากนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ โอ้ครับ นะครับเริ่มจะแรงแล้วนะครับ ไฟเริ่มจะแรงนะครับกลิ่นมาแล้วครับ โอ้หอมฟอดฟอดเลยล่ะครับเนี่ยฮะตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ กะเพราไก่สับ ด้วยซอสป้าวันผัดกะเพรานะครับโอ้โหน่าทานมากเลยล่ะครับเอาละครับ นี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ถ้าป๊าป๊าทำได้ทุกคนทำได้แน่นอนครับ มามิ
ค่ะ
เรายังมีซอสป้าวันผัดกะเพราเนี่ยเหลืออยู่ไหมครับ
เพียบเลยเป็นสินค้าตัวใหม่ของเราไง มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มันต้องมีสิ
<laughs> ตลอดเลย
ก็วันนั้นน่ะที่ป๊าป๊าไปทำกับข้าวนะครับทำผัดกะเพราให้คุณยายกับป๊ามีได้ชิมนะครับ
อ๋อทำจากซอสปลาวันเนี่ยเหรอ
ใช่เป็นที่ประจักษ์เลยล่ะ ใช่คุณยายก็บอกว่าโอ้โหเป็นกะเพราที่อร่อยมากๆเลยครับ
อือหือ
ป๊าป๊าก็เลยเกิดความมั่นใจ
เหรอ
ก็เลยไปทำให้สาวๆที่ออฟฟิศทานครับ
ตลอด
อ้าวก็ของดีต้องโชว์สิครับ
อือหือ
มุสาวๆทั้งออฟฟิศกรี๊ดกราดกันน่าดูเลยนะ
เหรอ
บอกว่าโอ้โหผู้ชายอะไรเนี่ยหน้าตาก็ดีทำอาหารก็อร่อย
อือหือ
ป๊าป๊าก็ไม่พูดยังไงอ่ะบอกว่าไอ้หน้าตาดีครับมันก็ส่วนหนึ่งครับแต่ที่กะเพรามันอร่อยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพราะผมอย่างเดียวหรอกครับ
อือหือ
นี่มันเพราะ ซอสป้าวันผัดกะเพราเนี่ยแหละครับที่ทำให้กะเพรานั้นอร่อยมากๆเลยครับ
อือหือดีมากเลยค่ะแต่ว่าซอสตัวนี้ดีจริงๆนะคะป๊าป๊าซอสปลาวันผัดกะเพราเนี่ย ทำจากพริกแห้งแค่ช้อนเดียวก็เข้มข้นนะคะแต่ใครชอบรสจัดมากก็2ช้อนใครชอบจืดหน่อยก็ครึ่งช้อนนะป๊าป๊าเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> ฝากแม่ๆติดตาม Facebook ฟูเมเบบี้โฮมด้วยนะคะ เพราะว่าสินค้าร้านมามีเนี่ยทุกตัวเนี่ยมามีจะทดลองใช้ก่อน ถ้าใช้ดีแล้วมามีจะบอกต่อนะคะ สินค้าร้านเราดีจริงๆนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะออเดอร์ต้องมาเพียบแน่เลยช่วยหามา บ๊ายบายค่ะ